ไปกินแม่เนี่ยเขาบอกเก็บ มือนิดหน่อย
ดีกว่ารถจะขาดเบิดเนาะ ต่างคนต่างหน่วย เออ ไม่มันลงคลิปเห็นรถมันยังบ่ดังเพราะมันเอาอันอีสาลงเนาะ ล้านเลยเนาะมันเอาอีสาลง เขาบัดกีทำไม เห็นไหมมันเสียหายทำไม มันบอกแต่เท่ากันคำเดียวกันทำไม
บ่เอาคลิปที่ไล่หลัง
จะเก็บบ่เอาเก็บกัน
แม่นบ่เก็บมันสิไม่ใช่ปาก กินได้บ่ นั่นสิไปตีหญ้าบ่บัด อันไหนก็สิกินหมด นั่นนั่นนั่น
มันอีหยัง
กินแม่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสว่างครับผม ครับมาเรียกอบต.ซ่อมครับเรียกซ่อมอบต.
ก็เลยได้เอาเจ้านำโชคออกมาเคาะสนิมครับ หลังจากที่เพิ่นบ่ได้ออกโดน ขึ้นต้นไม้เทื่อแรกครับเพราะเจ้านำโชคนี่เป็นนกต่อสายไฟอยู่กรุงเทพครับ หลังจากที่กลับขึ้นมา บ้านผมก็บ่ได้เอาออกอีกเลย ว่าเอาเพิ่นมาล่องขึ้นต้นไม้เพิ่นสิขันให้บ่ ครั้งแรกของเพิ่นเลยครับ เพราะแต่เก่าผมต่อกรุงเทพผมต่อแต่สายไฟครับผม ว่าเอาขึ้นได้ ข้าวหนึ่งนะครับยังบ่ทันได้ขันอยู่ เลยไทยพี่น้องเขาเบิ่งนำกันครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิขันให้บ่ครับผม แต่สิบ่ได้ตั้งกล้องเด้อครับผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็สิได้มาลอยฟังเสียงเบิ่งเอาครับ ว่าเพิ่นสิขันให้บ่เพราะเพิ่นบ่เคยขึ้นต้นไม้ครับ เพิ่นเป็นนกต่อสายไฟอาชีพครับผม เอารับชมไปนำกันครับผม เอาเรียกอยู่ครับพี่น้อง ขันให้อยู่ครับว่ามันสิบ่ขัน ผมอยู่ไกลได้ยินเสียงบ่น้อครับพี่น้อง ได้ยินเสียงขันบ่น้ออยู่ไกล ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาครับผม สีสั้นๆแน่ยักน้อยครับ ขันให้อยู่ครับผม วานสิบ่ขัน ฝากไว้น้ำเพิ่น ห่าง ต่อตั้งแต่เดือนเมษาครับ เดือนเมษาปี64ครับผมบ่ได้ออกต่อจักเทื่อ ตั้งแต่ขึ้นมาจากกรุงเทพหนีโควิดขึ้นมาก็บ่ได้ออกอีกเลยครับผม เพิ่งได้เอาออกครั้งแรกเนี่ยครับตั้งแต่เมษามา ปี64บ้านเพิ่นสิบ่ขันเพิ่นขันให้อยู่ครับ อยู่กรุงเทพบ่ต่อแต่สายไฟครับผม ครั้งแรกของเพิ่นเลยครับเนี่ยเอาขึ้นต้นไม้ แต่ว่าก็ใส่ต่ำๆหนึ่งดอกครับ ถือว่าเคาะสนิมไปครับ มีนกบ่มีก็สร้างเถอะ มีนกปลามารวมบ่ หารุ่นไปเรื่อยๆครับ เอาครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลา4 โมง 4 โมงแล้วล่ะครับ 3 โมง 50ผมกับ เจ้านำโชคก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปกันครับก็ถือว่าเล่นอยู่ครับมื้อนี้ แต่ก็บ่เต็มที่ครับผมเพราะว่าเพิ่นเพิ่ง ขึ้นต้นไม้เป็นครั้งแรกครับ อันให้ได้ยินอยู่ครับผม ก็ถือว่าเคาะสนิมครับ ในรอบหลายเดือนครับผมเครื่องปีพุ่นละมั่ง ครับผมครับ เจ้านำโชคก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องเข้าไปกันครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม